ฝนตกรถติดแบบนี้นะครับใจเย็นกันนิดนึงนะ
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าอาจจะต้องใช้เวลาบนท้องถนนนานหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็เห็นใจคนเดินเท้าอยู่บนข้างทางด้วยนะบางทีเราขี่เร็วๆไปเนี่ยน้ำมันกระเซ็นมันสาดขึ้นไปเนี่ยบางคนวันนี้อาจจะแทบไปทำงานแล้วไม่อยากอยากจะกลับบ้านเลยเพราะบางทีเปียกแล้วบางทีโดนแบบกระเซ็นขึ้นมาบาง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ๆโอ้โฮ ค่ะ
บางจุดมันโคลนด้วยไง
ใช่
ถูกไหม
อะ บางครั้งมันก็อาจจะไม่ตั้งใจ แต่ว่าฝนมันตกน้ำก็ท่วมขังกันด้วยนะคะ
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วค่ะ ฝนตกไม่ว่าจะตกลงมามากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระที่ สอง และ สาม นะคะจำนวนวงเงินก็คืออยู่ที่ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทค่ะ จะมีการพิจารณากัน สาม วัน เริ่มวันนี้วันแรกนะ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ ก็จะเป็นการพิจารณาในรายมาตรา คืองบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด มาตราด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการปรับลดวงเงินของงบประมาณไปจากวาระแรกในส่วนของชั้นกรรมาธิการไปกว่า เก้าพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ พาไปดูกรอบคร่าวๆกันก่อนในการพิจารณาทั้งหมดเนี่ย สาม วันนะคะอย่างวันนี้ ยี่สิบ มีนาคม จริงๆเนี่ย บอกว่าจะเริ่ม เก้าโมงเช้าแต่ว่าวันนี้อาจจะเริ่มเลทสักนิดนึงฝนตกด้วยนะคะ
ครับ อืม
เริ่มไปสักประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที แต่ว่า จริงๆเนี่ยตามกำหนดเดิมจะเสร็จเที่ยงคืน แต่ว่าวันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในช่วงเวลาตีหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเริ่ม เก้าโมงเช้าเสร็จสิ้นเที่ยงคืน ยี่สิบสอง มีนาคมวันสุดท้ายจะมีการลงมติรายมาตรา ซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาบอกแล้วนะคะว่าน่าจะเสร็จสิ้นเนี่ยไม่เกินในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาด้วยกันค่ะสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทหลังมีการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานค่ะ ก็ได้มีการปรับลดงบประมาณลงจากวาระแรกก็คือ เก้าพันสองร้อยสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ในจำนวนนี้แหละค่ะจะนำไปจัดสรรให้ส่วนราชการตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดเรื่องของงบประมาณคร่าวๆอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะในจำนวนงบที่มีการปรับลดเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งจะนำไปจัดสรรให้ส่วนราชการตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอนะคะตามที่มีรายงานมาอย่างเช่นในส่วนของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงแรงงานด้วยนะคะ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านบาท แล้วก็ไปให้กับหน่วยงานของรัฐสภาศาลองค์กรอิสระรวมถึงอัยการอีก สี่ร้อยสามสิบสามจุดสี่ ล้านบาทค่ะ
มาดู สิบ อันดับแรกนะครับของกระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่ถูกปรับลดงบประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากที่สุดครับอันดับหนึ่งคือกระทรวงกลาโหมจากเดิมนี่คือ แปดหมื่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ กระทรวงมหาดไทยจากเดิม สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีครับจากเดิม สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา เจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท กระทรวงการต่างประเทศครับจากเดิม ห้าพันหกสิบสาม ล้านบาท ถูกปรับลดลง สองร้อย ล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการจากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสาม ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท กระทรวงคมนาคมครับจากเดิม ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท กระทรวงการคลังครับจากเดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ถูกปรับลดลงมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท กระทรวงสาธารณสุขครับจากเดิม สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ถูกปรับลดลง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับจากเดิม สามพันสิบสาม ล้านบาท อันนี้ถูกปรับลดลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และกระทรวงยุติธรรมนะครับ เป็นกระทรวงที่ถูกปรับลดลงมา หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาท จากเดิมคือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ
ค่ะทีนี้มาดูกระทรวงแรงงานบ้างกระทรวงแรงงานถือว่าเป็นหน่วยงานที่ได้รับการตั้งงบเพิ่มมากที่สุดห้าร้อยล้านบาทนะคะเพื่อที่จะจ่ายเป็นงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของกองทุนประกันสังคมนั่นเองค่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันบ้างคุณผู้ชมคะในเรื่องของรายการที่มีการเพิ่มแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวงเงิน เก้าพันสองร้อยสี่ ล้านบาทก็ปรับตั้งเพิ่มเนี่ยรายละเอียดที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะคะก็จะมีในส่วนของงบกลางค่ะมีการตั้งเพิ่มอยู่ที่กว่า แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทแบ่งออกเป็นเงินเบี้ยหวัดบำนาญบำเหน็จในวงเงินกว่า สามพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทมีเงินสำรองจ่ายค่ะเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นอีกวงเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐในวงเงิน สามพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทกระทรวงมหาดไทยในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นงบลงทุนค่ะคุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์มีการตั้งเพิ่มกว่า เก้าสิบสอง ล้านบาทกระทรวงแรงงานในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเงินสมทบกองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า มีการตั้งเพิ่ม ห้าร้อย ล้านบาทหน่วยงานของศาลในส่วนของสำนักงานศาลปกครองมีการตั้งเพิ่มกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทหน่วยงานองค์กรอิสระและองค์กรอัยการในส่วนของกกต.อย่างเช่นการจัดเลือกตั้งระดับชาติและท้องถิ่นสุจริตและเที่ยงธรรมสำนักงานปปช.เช่นค่าเช่ารถยนต์ตรวจการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดรวมให้ตั้งเพิ่มกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทรวมถึงแผนงานบุคลากรภาครัฐให้ตั้งเพิ่มกว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาทเช่นเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะเท่าที่ฟังการสัมภาษณ์ในส่วนของฝากฝั่งรัฐบาลเองก็บอกว่าวงเงินที่มีการปรับลงมากว่า เก้า พันสองร้อยสี่ ล้านบาทเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะนำไปในส่วนของงบกลางที่หลายคนบอกว่าเป็นการตีเช็คเปล่าหรือเปล่าทำไมถึงไปให้เพิ่มในส่วนของงบกลาง
ครับ
งบกลางเนี่ยมีประโยชน์นะคุณผู้ชมนะอย่างช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่าบ้านเราเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของไฟป่ามีฝุ่น
ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านนายกรัฐมนตรีเลยนำเงินจากงบกลางนี่แหละค่ะกว่า สองร้อย กว่าล้านบาททีเดียวนะคะไปช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือไม่เฉพาะแต่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ